เวลาไปยืมกระโปรงเนาะเป็นพิธีกรไงแล้วก็เวลาแบบไปยืมชุดอะไรเงี้ยอุ้ยไม่มีไซส์คุณนุ้ยค่ะนุ้ยแบบ
มันเจ็บ
ตบหน้ากันเลยตบหน้ากันนะไม่โกรธเลยจริงๆแต่อย่าพูดคำนี้ทำไมชีวิตฉันมันหดหู่ หลายๆคนก็ถามมาเยอะว่าเอ๊ะพี่นุ้ยทำยังไงดูแลรูปร่างยังไงทำไมถึงแบบลดมาได้ขนาดนี้นะคะวันนี้ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับค่ะนุ้ยก็ได้มีการสรรหาวิธีนะหลากหลายวิธีค่ะจุดเริ่มต้นคือส่องกระจกแล้วอะแล้วหน้าท้องยื่นอะนุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา ไม่อยากจะตายไปพร้อมกับร่างนั้นน่ะ เราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องปฏิวัติตัวเองและเราต้องหาวิธีและทำยังไงนุ้ยเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ลองจริง ถ้าไม่ดีจริง นุ้ยไม่เอาชื่อเสียงมาล้อเล่นแบบนี้ ที่นุ้ยจุดเริ่มต้นเลยคือว่าพอส่องกระจกเลยใช่ป่ะแล้วนุ้ยก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยร่างเราตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะทำยังไงดีก็เลยหาตัวช่วยโดยการที่ว่าเราทำเองพอเราทำเองเนี่ยเราจะได้ใช้ของดีที่สุดสูตรที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเพราะว่าเป็นการรวมไฟเบอร์นะคะที่อยู่ใน1ซองเนี่ยมีมากถึง 8,000 มิลลิกรัมซึ่งเทียบเท่ากับว่ากินผักแบบเต็มๆเลยนะ1มื้อทั้งวันเนี่ยมี3มื้อใช่ไหมคะนุ้ยก็รู้สึกว่าตัวนุ้ยเองอ่ะก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็เราเองก็ไม่มีเวลาที่จะกินผลไม้กินผักขนาดนั้นเพื่อให้ได้ไฟเบอร์เยอะในการที่เราจะช่วยเราขับถ่าย1นุ้ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของการขับถ่าย2การที่เราจะหาผักกินเยอะขนาดนั้นเนี่ย เราไม่มีเวลาขนาดนั้น3นุ้ยก็เลยพยายามหาว่าเอ๊ะนวัตกรรมอะไรนะที่จะช่วยคนที่แบบท้องผูกมากๆสามารถที่จะแบบว่าคือดีท็อกร่างกายได้อันนี้เป็นโจทย์ของนุ้ยที่สำคัญก็คือว่าต้องช่วยในการที่จะ burn ช่วยในการที่จะบล็อกในบางทีเรากินของหวานเรากินอาหารที่มันแบบมันมากเกินไปอย่างนุ้ยเงี้ยนุ้ยก็กินทุเรียนกินทุกอย่างไม่กลัวเลยหลายๆคนก็เลยถามว่าเอาพี่นุ้ยกินแล้วนุ้ยไม่กลัวเลยอ่ะแล้วทำไมถึงยังดูแลรูปร่างได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่านุ้ยเนี่ยลองสูตรเนี้ยกับตัวเอง6เดือนนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเดินมาปุ๊บแล้วก็แบบอุ๊ยสูตรเนี้ยดีอ่ะแล้วเอาเลยไม่ได้
อืม คือต้อง test ให้แน่ใจก่อนเนาะ
ใช่ ต้อง test ให้แน่ใจแล้วก็ test แล้วต้องดีจริงๆแล้วก็ต้องปลอดภัยนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าลำไส้จะขี้เกียจเพราะว่าเขาใช้ตัวไฟเบอร์กับตัวไฟเบอร์ที่มาจากพีชซึ่งเป็นพีชญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้แหละที่เขาจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเราแล้วก็ช่วย block burn ช่วยเอาแบบสารพิษแล้วก็พวกที่เราทานเข้าไปแล้วมันเหลือใช้อะเอาออกมานะคะเอาออกมาอย่างปลอดภัยนะเพราะนุ้ยบอกเลยว่าจุดแรกก็คือว่าต้องปลอดภัยต้องไม่ให้ลำไส้ขี้เกียจแบบว่าเอาพอเลิกกินแล้วแบบถ่ายเองไม่ได้อันนี้ไม่เอาน่ากลัวคือนุ้ยเนี่ยคิดเป็นสูตรของตัวนุ้ยเองหลายๆคนคุณผู้ชมถามมาว่าเอ๊ะพี่นุ้ยมีสูตรยังไงคือนุ้ยว่า In and out ไปถามคุณหมอทุกคนและคุณหมอบอกว่า in and out เป็นจุดที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ถ้าเรายังโหยอยู่ ถ้าเรายังอยากตามใจปากอยู่ทำยังไงดีนุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีตัวช่วยที่ทำให้เราอะหยุดการตามใจปากของเรา S ชัวตัวนี้เนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยคือมาช่วยควบคุมความหิวของเราทำให้บางทีคือเรากินข้าว1จานหรือ2จานอย่างเงี้ยเขาจะช่วยลดลงมาลดจำนวนลงมาคุณผู้ชมเวลากินตัวนี้นะพอรู้สึกว่าแบบอิ่มอ่ะต้องหยุดเลยเราอย่าไปเสียดายของที่เหลือนุ้ยบอกกับปอนเลยปอนถ้าปอนเสียดายของที่เหลือนะเงินที่เราเอามาจ่ายในการที่ดูแลสุขภาพเราอ่ะจากการที่เรากินเยอะไปโดยที่แบบโดยใช้เหตุอ่ะมันทำให้สุขภาพเราเสียแล้วเราต้องจ่ายเงินในการรักษาตัวเราอ่ะมากกว่านั้นนุ้ยก็เลยเป็นสูตรของนุ้ยนะคะในการที่จะควบคุมความอิ่มนะคะหนึ่งตัวคือควบคุมไม่ให้เราหิวมากอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นอันเนี้ยกินตอนระหว่างวันกับพอก่อนนอนนุ้ยจะกินตัวเพอร์พีชซึ่งเป็นไฟเบอร์นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยสบายท้องในเวลาต่อมาในวันรุ่งขึ้นเลยเอาแบบไม่มวนท้องไม่ปวดบิดแค่แบบตุยๆแล้วก็อ่ะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะสบายหน้าท้องก็จะแบนราบทำให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะออกกำลังกายเพราะว่าอย่างนุ้ยเนี่ยนุ้ยบอกปอเลยอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกที่ไหนนุ้ยจะบอกว่านุ้ยจะเริ่มจากการลดน้ำหนักก่อนนะคะไม่ใช่ว่าออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเพราะเวลาที่เราตัวเราขนาดใหญ่น้ำหนักเราเยอะเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายพวกข้อต่อต่างๆของเราเนี่ยค่ะมันก็จะถูกกระทบกระเทือนนุ้ยก็เลยรู้สึกว่ายิ่งเวลาเราอ้วนแล้วเราไปออกกำลังกายเราจะกินของใหม่เข้ามาอย่างปอนเนี่ยปอนจะกินข้าวก่อนเราค่อยไปออกกำลังกายนุ้ยก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะมันก็จะเอาข้าวที่เรากินใหม่ถูกปะเอาไป burn ถูกไหมพวก brown fat หรือ fat เดิมที่มีอยู่ในตัวเราอ่ะมันไม่ได้หายไปเพราะฉะนั้นนุ้ยก็เลยบอกว่าอย่างแรกสำหรับสูตรนุ้ยนะซึ่งต่างจากปอนสูตรของนุ้ยก็คือที่นุ้ยบอกว่านุ้ยอยากลดให้ปอนดูอ่ะเพราะว่าปอนไม่เคยเชื่อวิธีของนุ้ยวิธีของนุ้ยอ่ะก็คือว่าลดน้ำหนักให้ลงก่อนแล้วค่อยไปออกกำลังกายโดยการที่ต้องเอาน้ำหนักลงมาให้ได้มากที่สุดพอน้ำหนักลงมาได้มากที่สุดแล้วเนี่ยแล้วเราอ่ะมันก็จะมีแบบส่วนเกินถูกไหมเราก็ค่อยไปออกกำลังกายเพื่อความ firm นั่นเองแล้วพวกข้อตรงข้อต่ออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้กระทบกระเทือนมากและที่สำคัญคือว่าถ้าเวลาเราอ้วนเราไปออกกำลังกายอ่ะพวกไขมันที่มันแทรกอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยมันจะไปแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมันจะกลายเป็นทำให้เราดูบวมๆไปด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนุ้ยว่าวิธีเนี้ยนุ้ยสังเกตกับปอนมานานแล้วแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะหาวิธีอ่ะที่เหมาะกับตัวนุ้ยอ่ะนะซึ่งวันเนี้ยนุ้ยก็เลยรู้สึกว่าสูตรเนี้ยที่นุ้ยทำมาตั้งแต่คลอดลูกคนแรกนุ้ยก็ทำสูตรนี้นุ้ยอ่ะบอกเลยนะบอกกับปอนเลยว่าปอนดูนะลูกคนที่สองนุ้ยก็จะใช้สูตรนี้แล้วดูซิว่านุ้ยทำสำเร็จไหมสรุปมันก็ได้ไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนุ้ยว่าคุณผู้ชมมาลองวิธีของนุ้ยไหมก็เลยอยากที่จะบอกต่อวิธีเนี้ยกับหลายๆคนที่เฮ้ยอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าบางคนอยากจะฉันอยากจะดูดีขึ้นน่ะอย่างนุ้ยเองอ่ะนุ้ยบอกว่านุ้ยลดความอ้วนอ่ะไม่ได้เพื่อสุขภาพนะนุ้ยลดความอ้วนเพื่อนุ้ยอยากจะใส่กระโปรงที่นุ้ย CF มาให้ได้ใช่ไหม
เขา CF มาแล้วใส่ไม่ได้หรอ
ป่ะ CF มาแล้วมันใส่ไม่ได้ไง